เข้ามาร้านเจ๊จือหน่อยนะครับไม่ได้เข้ามาอาทิตย์ที่แล้ว น่าจะมีของใหม่ๆมาให้ชมกัน มีไหมหนอ อันนี้มังกรเงิน มีออสการ์สั้น มีราคาหรือยังยังไม่มีราคาเลยปลาน่าจะเพิ่งมา
ออสการ์สั้นเหรอคะ
ใช่ออสการ์สั้น โอ้โหกี่ร้อยตัวเนี่ย
หัวอาหารแน่เลย
อ๋อมีตัวใหญ่ด้วย
ที่ว่าเราจะให้อาหาร
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างออสการ์สั้น ตัวใหญ่ประมาณ4นิ้วนะครับ 4-5 นิ้วเนี่ย ตัวเล็กประมาณนิ้วครึ่ง อ๋อมีคอมเมนต์ถามราคา อันเนี้ยปลาปากฉลามเนาะ โอ้ไม่ใช่ฉลามปากเป็ดผมมาพูดเป็นปลาปากฉลาม ไม่เขียนไว้เลยนะครับอาจจะต้องถามเดี๋ยวผมถามให้เลยแล้วกันมีคอมเมนต์สอบถามราคา เมื่อกี้ผมไปสอบถามราคามาให้แล้วนะครับฉลามปากเป็ดตัวละ 1,500 บาทนะครับ ร้านเจ๊จือ ส่วนตัว หลังแอ่นผมไม่เห็นแล้วอ่ะ ตัวหลังแอ่นไม่โดนซื้อไป ผมว่าน่าโดนซื้อเพราะเขาแข็งแรง น่าจะมีคนชอบซื้อไปแล้วนะครับเพราะปลาแข็งแรงอยู่ พอดีเลยนะครับมาร้านเจ๊จือ มีหมาน้ำชุดใหม่เพิ่งเข้าเลยนะครับ เนี่ยตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยเพียบเลย เข้ากี่สีครับอาทิตย์ของชุดนี้
สีเขาทุกสี
อ๋อเข้าทุกสีเลย
แต่สีนี้จะเยอะหน่อย
สีเผือกเยอะสีทองเยอะ แต่สีดำไม่ค่อยเห็นเนาะ
สีดำ
อ๋อสีดำอยู่ฝั่งนี้ เพิ่งเข้าใหม่ๆเลยนะครับชุดใหม่ตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ นี่สีดำของสีดำจะเล็กกว่าสองสีนั้น ราคายังไงครับ
ตัวพันค่ะ
ตัวละ1,000อ๋อ ชุดใหม่ตัวละ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาใหม่ๆเลย เยอะมากให้เป็นอาหารคือไส้เดือนน้ำนะครับเนี่ยเกาะตัวกันเป็นก้อน เยอะมากเลยเนี่ยกล่องโฟมใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งมา ดูสิ แบบนี้พี่เขาปิดอุณหภูมินะ เขาใส่น้ำเย็นไว้ใส่กระติกเขาอะไรขวดน้ำแช่แข็ง
ขวดน้ำแช่น้ำแข็ง
ให้เป็นน้ำแข็งแล้วก็ใส่ไว้เพื่อเก็บอุณหภูมิให้เย็น
ให้ อ่า ปิดใส่ลังโฟมไว้
อันนี้ไซส์แรกเกิดเริ่มต้นไหมครับ
ใช่อันนี้ไม่ใช่ประมาณ3 เดือน
อันนี้3 เดือนขอไซส์เริ่มต้นอยู่ไหนพี่มีไหมเอ่ย
อันนี้เล็กสุดแล้ว
อ๋อตอนนี้ไซส์3 เดือนเล็กสุดแล้วอยู่ที่หน้าร้านอยู่ 1,200แล้วถ้าขยับจากไซส์นี้นะครับ
จ้า ก็จะ เป็นตัวใหญ่เลยประมาณข้างหน้า
อ๋อเป็นตัวใหญ่เลยข้างหน้า
ใช่
ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
5,500ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ 5,500
ใช่ค่ะ 4,500เป็นไซส์นี้
อ๋อ4,500ไซส์นี้ประมาณ5
จ้า
นิ้วได้ไหมเนาะ
ค่ะประมาณ 5
5 นิ้วอันนี้ประมาณ4 นิ้วเนาะ
ค่ะ
5,500 4,500 3 นิ้วไหมพี่
ดู 5,200ไซส์เล็ก
อ๋ออันนี้ไซส์เดียวกัน
ค่ะ
4 นิ้ว
มันจะเป็นตัวเบิ้ลอันนี้กระลองนี้จะมี
4,500 อ๋อเป็นเบิ้ล
เบิ้ล
ด้านนี้เป็นเบิ้ล
กระดองเบิ้ล
โอ้โหอันนี้เบิ้ลแปลกมากเลยอ่ะ
เบิ้ลเท่8,500
<laughs> 8,500
จ้า
อ๋อเบิ้ลตัวนี้เป็นเบิ้ลสวยนะครับพี่เขาบอกว่าเบิ้ลเท่ <laughs> 8,500นะตัวนี้ เป็นเบิ้ลแบบ ผมว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ เขาไม่หยุดนิ่งให้ดูเลย เนี่ยฮะลายแปลกนะผมไม่เคยเห็นเลย ทางร้านบอกเบิ้ลเท่นะครับ 8,500แต่ถ้าไซส์เล็กก็คือเริ่มต้นของลูกปีนี้นะครับ 1,200เนาะ ก็คือง่ายๆสรุปก็คือมี3ไซส์ ไซส์เล็ก 1,200แล้วก็จะมีไซส์4 นิ้ว 4,500แล้วก็ไซส์5 นิ้ว 5,500โอ้แล้วก็มีไซส์นี้ด้วยเนาะไซส์นี้เป็นไซส์กี่นิ้วเนี่ย
ตัวใหญ่
10ไหม
ประมาณ9 นิ้ว
ประมาณ9 ถึง 10 นิ้วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
9,500ค่ะตัวใหญ่
9,500น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับไซส์เต่าซูคาต้ามีคอมเมนต์ถามแต่ละไซส์นะครับ 1,200ไซส์ลูกปีนี้ 1,200แล้วก็ 4,500 5,500ก็คือ4 นิ้ว5 นิ้ว แล้วก็มา9 นิ้วเลยนะครับ 9,500 9 นิ้วถึง10 นิ้วรวมกันนะครับ แล้วก็จะมีราคาพิเศษ เบิ้ลเท่ <laughs> ทางร้านเรียกเบิ้ลเท่ ทำไงอยากเห็นลายชัดๆเนาะ แต่เบิ้ลแปลกจริงๆครับอันนี้แปลกสุดๆแล้วที่เคยเห็นมานะ หมายถึงในท้องตลาดตรงนี้นะครับตัวนี้อยู่ 8,500